อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 283 เก็บเกี่ยวมหาศาล กระดูกชิ้นนี้ปรากฏได้อย่างไร สือห้าวไม่รู้ หากไม่อยู่ในมือก็ยากจะแยกแยะว่าจริงหรือปลอม เขาปรารถนาเป็นอย่างมากรีปรอนอยากได้มันมา กระดูกฟ้าจริงหรือใยจึงประมูลเป็นรายการแรกเล่า มีคนเอ่ยถามด้วยความไม่เข้าใจ หญิงบนเวทีสวมชุดสีแดงสวดทรงหน้าตกใจสวยเย้ายวนยิ่งนัก เมื่อได้ฟังก็ชูกระดูกชิ้นนั้นขึ้น แสดงให้ฝูงชนได้ดูแล้วพูดเสริมว่า ดูคล้ายว่าจะเป็นกระดูกฟ้าจริง แต่ว่าเสียหายแล้ว มันไม่มีอักขระและไม่ใช่อาวุธล้ำค่า แต่ว่าแข็งแรงอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เหนือข้อพิพาทใดเราทดลองด้วยหลายวิธีแล้ว อย่างเช่น ใช้อาวุธล้ำค่าขั้นสุดยอดโจมตี หรือโยนลงไปหลอมในเตาไฟนับครั้งไม่ถ้วน ปรากฏว่ามันก็ยังสมบูรณ์ไร้ที่ติ ที่แท้ก็เป็นแค่เศษกระดูกไม่มีอักขระ ข้าว่าแล้วเชียวทำไมเอาออกมาประมูลไวปานนี้ หาใช่วัตถุล้ำค่าเสียหน่อย พูดให้ไวหน่อยสิ ทำเอาใจข้าแทบจะหยุดเต้น หากเป็นกระดูกฟ้าจริง คาดว่าองค์จักรพรรดิคงต้องมาร่วมประมูลด้วย ฝูงชนกล่าวราวกับยกภูเขาออกจากอก เพราะคนมากมายไม่มีปัญญาประมูลกระดูกฟ้า ขณะเดียวกันก็ไม่พอใจอยู่บ้าง สองคนบนเวทีต้องการสร้างบรรยากาศทำให้พวกเขาตื่นตระหนกตกใจอย่างแท้จริง และหาได้ปราศจากร่องรอยแม้แต่นิด มีเส้นเลือนรางอยู่บ้าง แต่หาใช่อักขระ ชายชราบนเวทีพูดเสริมจากนั้นก็ยื่นให้สตรีท่านหนึ่ง ให้นางส่งเข้าไปในห้องรับรองพิเศษ แขกผู้มีเกียรติเหล่านั้นมีสิทธิพิเศษ สามารถสัมผัสวัตถุล้ำค่าระหว่างการประมูลกับมือได้ สือห้าวย่อมปรารถนาเป็นอย่างยิ่ง เมื่อสัมผัสกับมือ เขาเชื่อว่ามันมีวัสดุชนิดเดียวกันกับกระดูกที่สลักการหยั่งรู้ดั้งเดิมแผ่นนั้น ไม่แตกต่างกันอย่างแน่นอน บนกระดูกขาวแวววาวชิ้นนี้มีเส้นสลับซับซ้อนบางส่วน แต่ไม่ใช่อักขระกระดูกและเคล็ดวิชาล้ำค่าอย่างสิ้นเชิง ยุ่งเหยิงไม่เป็นระเบียบ แววตาเขาเป็นประกายสุดท้ายก็ส่งคืนหญิงผู้นั้น นางส่งต่อไปยังห้องอื่นให้แขกผู้มีเกียรติอื่นได้ชื่นชม ข้าให้100แผ่นหยก มีคนชูป้ายพร้อมเสนอราคา ข้าให้500แผ่นหยก ข้าให้1,000แผ่นหยก แม้จะไม่มีอักขระแต่วัสดุพิเศษ เช่นนี้ก็ดึงดูดความสนใจของผู้คนมากมาย ต่างก็ประมูลมันนำกลับไปศึกษาสักหน่อย สิ่งที่เรียกว่าแผ่นหยกเป็นหินหยกชนิดหนึ่ง แฝงพลังฟ้าดินสามารถใช้มาบำเพ็ญตน สิ่งของชนิดนี้มีค่ามากนัก สำหรับนักพรตแล้วเงินทองทั่วไปไม่มีประโยชน์ มีเพียงสิ่งนี้ที่ใช้มาบำเพ็ญได้เท่านั้น จึงใช้เป็นเงินตราสำหรับนักพรต แท้จริงแล้วในสายตาของนักพรตทั่วไปหลายร้อยแผ่นหยกก็ถือว่ามากแล้ว แต่กระดูกชิ้นนี้กลับถูกผลักราคาขึ้นสูง นับพันแผ่นหยก ถือว่าราคาประมาณค่ามิได้แล้ว สือห้าวสายหน้าเขาไม่มีแผ่นหยกแม้แต่น้อยแผ่นเดียวยังไม่มี หรือเขาต้องประมูลหินคริสตัลสีฟ้านั่นจริงๆ เขายังมีของที่คล้ายคลึงกันอยู่ในถุงหยินหยางอีก หินคริสตัลสีฟ้าก้อนนี้มีค่าเท่ากับกี่แผ่นหยก เขาเอ่ยถามหญิงสาวทั้งสองภายในห้อง หญิงสาวนางหนึ่งได้ฟังก็ตกใจแลบลิ้นแล้วค่อยพูดว่า วัตถุราคาสูงลิ่วเมื่อก่อนมีขนาดเท่ากำปั้นหนึ่งก้อนก็ประมูลได้ราคามหาศาลแล้ว เช่นนี้หรือ นิ้วของสือห้าวคมดุจดาบหั่นออกมาก้อนหนึ่ง ดังแควกส่งให้หญิงสาวนางหนึ่งแล้วกล่าวว่า เสนอราคาแทนข้าหน่อย หญิงสาวทั้งสองในห้องอุทานหนึ่งในนั้นรับหินคริสตัลสีฟ้าอย่างสั่นเทิ้ม อีกหนึ่งรีบวิ่งไปรายงานเจ้าภาพการประมูล นี่มันช่างทำลายทรัพยากรสิ้นเปลืองเหลือเกิน ข้าให้หินคริสตัลสีฟ้า1 เม็ด หญิงสาวเสนอราคาด้วยเสียงสั่นระริก เกิดเสียงฮือฮาทั่วโถงประมูลขึ้นชั่วขณะ หินคริสตัลสีฟ้า คืออะไรตัวมันเองไม่ได้แข็งแรงทนทาน แต่เมื่อใส่มันลงไปเพียงนิดยามหลอมอาวุธ สามารถเพิ่มคุณภาพของอาวุธล้ำค่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ พบเจอได้ยากอย่างยิ่ง สิ่งของชนิดนี้สามารถยกระดับของศาสตราวุธเป็นขุมทรัพย์ล้ำค่าขนานแท้ กระดูกขาวกระจ่างพิเศษอย่างแท้จริง แต่ก็ไม่ควรค่าแก่การใช้หินคริสตัลสีฟ้ามาแลกเปลี่ยนหรอกกระมัง มันไร้ร่องรอยของอักขระและไม่ใช่อาวุธล้ำค่ามีจิตวิญญาณ ผู้คนรู้สึกว่าไม่คุ้มค่า ข้าสนใจกระดูกชิ้นนี้เป็นอย่างมาก อยากได้มันมา หญิงสาวผู้มีน้ำเสียงดั่งธรรมชาติผู้นั้นดังขึ้นอีกครา มาจากห้องรับรองพิเศษเช่นกัน นางให้คนนำกระดูกอักขระชิ้นหนึ่งยื่นออกมา ม่วงพราวแพรวส่องแสงสว่าง เพียงมองก็รู้ว่ามูลค่าของกระดูกชิ้นนี้น่าตกใจ คนมากมายล้วนตะลึงงัน กระดูกชิ้นนี้สามารถปูค่ายกล และปลุกเสกเป็นอาวุธล้ำค่าขั้นสุดยอดหนึ่งชิ้น เป็นกระดูกล้ำค่าดั้งเดิมของทายาทอสูรบรรพกาลเจริญวัยตัวหนึ่ง ข้าให้หินคริสตัลสีฟ้าอีก1 เม็ด หนนี้สือห้าวเสนอราคาด้วยตนเอง อีกทั้งยังเตรียมหั่นอีก1 เม็ดให้ นายน้อยโปรดยั้งมือ คนในร้านประมูลมาแล้วชายชราทั้งหลายตกใจจนตัวสั่นเทา อัญมณีก้อนใหญ่ปานนี้ หากหั่นมันทั้งแบบนี้ช่างน่าเสียดายเหลือเกิน หากใส่มันลงไปในศาสตราวุธขนาดใหญ่ทั้งก้อน บางทีอาจกำเนิดวัตถุล้ำค่าขั้นสุดยอดมาก็เป็นได้ ผู้ประเมินของร้านประมูลก็มาแล้ว ชายชราหลายท่านล้วนถือว่าเป็นบุคคลผู้มีอำนาจ ไม่อาจปล่อยให้อัญมณีถูกทำลายแต่ละคนเจ็บปวดรวดร้าวอยากจะเตะเด็กเหลือขอคนนี้ให้รู้แล้วรู้รอด ข้าไม่มีแผ่นหยกเจ้าให้ข้ายืมสักหน่อยได้ไหม สือห้าวกล่าว ประมูลเถิดเอาหินคริสตัลสีฟ้าก้อนนี้ออกไปประมูล ผู้ประเมินชราท่านหนึ่งพูดโน้มน้าว เศษกระดูกชิ้นนั้นไม่ต้องใช้มากมายปานนี้หรอก ข้าจะเก็บที่เหลือไว้ไม่อยากประมูล สือห้าวปฏิเสธ สุดท้ายชายชราท่านหลายก็หารือกันทำบัญชีให้เขาก่อน เสนอกี่แผ่นหยกก็บันทึกไว้ก่อน ไม่จำเป็นต้องตัดหั่นทันที มิเช่นนั้นพวกเขาจะคิดว่ามันเป็นการละเมิดกฎ ข้าให้เหล็กกระดูกมังกร1ชิ้น หญิงสาวเหมือนกับแย่งชิงจนมีน้ำโห นำโลหะวิเศษขนาดเท่าข้อนิ้วออกมา1ชิ้น อะไรกัน ฝูงชนอุทาน เหล็กกระดูกมังกรคืออะไรวัสดุที่เหล่านักปราชญ์ใช้หลอมอาวุธก็เท่านั้นเอง ตามตำนานกล่าวว่ามันเป็นวัสดุวิเศษที่ก่อตัวจากมังกรสิ้นชีพในเหมืองโลหะ แม้จะใหญ่เพียงข้อนิ้วแต่ยังคงน่าตกใจมูลค่ามหาศาล เพียงหลอมรวมกับอาวุธจะกลายเป็นอาวุธล้ำค่าน่าตะลึงอย่างแน่นอน สือห้าวก็อ้าปากค้างเขาเคยเห็นเหล็กกระดูกมังกรเพียงในรังคุณเผิงเท่านั้น ถูกหลอมเป็นใบดาบนั่นเป็นแบบจำลองที่คุณเผิง1 ใน 10อสูรบรรพกาลหลอมขึ้นมา เมื่อเทียบกันแล้ว เหล็กกระดูกมังกรขนาดเท่าใหญ่เท่าข้อนิ้วย่อมเหนือกว่ากองวัสดุอันไม่สิ้นสุดอย่างสิ้นเชิง ปุถุชนไม่มีความกล้าหาญนำออกมาเช่นนี้แน่นอน ของสิ่งนี้ข้าต้องจ่ายด้วยหินคริสตัลสีฟ้ามากเท่าใดจึงจะชนะ สือห้าวเอ่ยถามเหล่าผู้ประเมิน คนในร้านประมูลต่างตะลึงลานไม่คิดว่ากระดูกไร้อักขระชิ้นนี้จะก่อให้เกิดการประมูลที่น่าตกใจแบบนี้ นี่มันมูลค่ามหาศาลแล้ว ต้องใช้หินคริสตัลสีฟ้าอย่างน้อย ครึ่งก้อน เพราะเหล็กกระดูกมังกรเป็นวัสดุวิเศษสถานโลกัน พบเจอได้ยากหากมากพอละก็หลอมอาวุธศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เป็นปัญหา ชายชราท่านหนึ่งตอบ งั้นก็ทุบหินคริสตัลสีฟ้าหักดวลกับนางเสีย สือห้าวกล่าว สุดท้ายมีชายชราผู้หนึ่งประคองหินคริสตัลสีฟ้าขนาดใหญ่ก้อนนั้นขึ้นเวทีทำให้เกิดเสียงดังเซ็งแซ่ นี่เป็นถึงอัญมณีก้อนใหญ่ปานนี้ช่างน่าตะลึงเหลือเกิน ฮึม มีเสียงฮึมฮัมในลำคอแว่วมาจากห้องรับรองพิเศษ หญิงสาวผู้หนึ่งปลายตามองทางนี้แวบหนึ่งด้วยความไม่พอใจมาก สุดท้ายนางก็ต้องยอมแพ้ เมื่อผู้คนมองเห็นรูปโฉมที่แท้จริงของนางแล้ว ก็รู้สึกใจต้นระรัวสตรีนางนี้งดงามจนน่าตะลึง ท่าทางอายุ 18-19 ปี สวมชุดสีฟ้าผิว แวววาว โปร่งแสงโดดเด่นเหนือมนุษย์มนา ชายหนุ่มในดินแดนจักรพรรดิเห็นนางต่างรู้สึกใจเต้นไม่เป็นส่ำล่วงรู้ว่านางเป็นใครอย่างฉับไว มองดูนางด้วยนัยตาลุกวาว ไข่มุกแห่งตระกูลสายฟ้านางก็กลับมาแล้ว คุณหนูใหญ่แห่งตระกูลสายฟ้าโฉมงามจนจันหลบพกาอาย ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสาวงามแห่งดินแดนจักรพรรดิ คนหนุ่มมากมายต่างชื่นชมปรากฏต่างพบกับอุปสรรค ตระกูลนี้เก่าแก่เช่นเดียวกับเผ่าสายฝน ไม่ใช่แค่ในดินแดนจักรพรรดิและไม่ใช่แค่ดินแดนนรกร้าง เฟิง อี้ เลย เตี้ยนเป็นสกุลใหญ่ที่ค่อนข้างเก่าแก่ของมนุษย์ น้องสาวนางกลับมาหรือไม่ มีฉายาว่าไข่มุกอันดับหนึ่งแห่งดินแดนจักรพรรดิและอาจจะเป็นอันดับหนึ่งในประเทศหินผา แม้อายุยังน้อยแต่ชื่อเสียงระบือไปทั่วสี่ทิศแล้ว มีคนซุบซิบ ตระกูลสายฟ้ายังมีคุณหนูอีกหนึ่งท่าน ปัจจุบันอายุ 14-15 ปีได้ยินว่าโฉมงามยิ่งกว่า อีกทั้งยังมีพรสวรรค์อันน่ากลัว ออกบำเพ็ญเนิ่นนานหลายปี เคยมาเพียงหนเดียวเมื่อ1 ปีก่อน ยิ่งไปกว่านั้นมีคนคาดเดาว่าในรุ่นราวคราวเดียวกันในประเทศหินผา หากจะหาคนที่สามารถทัดเทียมสื่อยี่ได้นั้น บางทีอาจจะเป็นไข่มุกอันดับหนึ่งแห่งดินแดนจักรพรรดิผู้นี้ สือห้าวได้ยินเสียงวิจารณ์ของฝูงชนก็ขมวดคิ้วไม่หยุด เขาเคยได้ความช่วยเหลือจากเทพหลิว มองเห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นครั้งเยาว์วัย นึกขึ้นไม่รางๆว่าเหมือนว่าตระกูลสายฟ้าจะมีความเกี่ยวข้องกับเขาอยู่บ้าง ในวัยเยาว์ท่านพ่อกับท่านแม่เคยเอ่ยถึง คล้ายว่าเคยพูดถึงชี้ของสองไข่มุก แต่ว่าเลือนรางเหลือเกิน ตระกูลสายฟ้าสมกับเป็นตระกูลดั้งเดิมของมนุษย์ และสายเลือดประเทศหินผา อาจเป็นเพียงอีกสาขาหนึ่งของตระกูลสายฟ้าทั้งหมด สือห้าวตาค้างเขามองเห็นบุรุษข้างกายไข่มุกตระกูลสายฟ้า อายุไม่มากนักประมาณ 20 ปี กลิ่นอายน่าเกรงขามคงจะแปลงกายมาจากสิ่งมีชีวิตเลือดบริสุทธิ์ เพราะว่าเขาเคยคลุกคลีกับสิ่งมีชีวิตชนิดนี้มาก่อน เคยฟันหัวเองกับมือประสาทสัมผัสไวที่สุด ไปมาหาสู่กับสิ่งมีชีวิตในเขาเทพเจ้า บรรพกาลเขาพึมพำแล้วไม่สนใจอีกต่อไป คนในร้านประมูลแสดงความนับถือ โดยการส่งกระดูกชิ้นนั้นมาให้สือห้าวเป็นการพิเศษก่อน ทำให้เขาดีอกดีใจ ที่เรียกว่าแขกผู้มีเกียรติมีสิทธิพิเศษบางอย่างจริงๆเสียด้วย เจดีน้อยขยับส่งกระแสจิตบอกเขาว่าให้ข้า ไม่ให้ สือห้าวปฏิเสธ กระดูกชิ้นนี้ลึกลับมาก บางทีอาจมีความลับซุกซ่อนอยู่ จะทำลายสุ่มสี่สุ่มห้าได้อย่างไร ก็จริงมันซ่อนวิชาชั้นยอดไว้เจ้าเก็บไว้ก่อนต่อไป หากหมดประโยชน์แล้วค่อยให้ข้า ครั้งนี้เจดีกลับพูดยาวเหยียดอย่างที่ไม่เคยเป็น เมื่อได้ยินมันพูดเช่นนี้ สือห้าวก็วางใจอย่างสิ้นเชิง ไม่ได้ประมูลกระดูกล้ำค่าชิ้นนี้มาสูญเปล่า มันไม่ธรรมดาตามคาดการณ์ การประมูลยังคงดำเนินต่อไปล้วนเป็นของมีค่า มีเสียงอุทานแว่วมาไม่ขาดสายตามการปรากฏของวัตถุล้ำค่าชิ้น แล้วชิ้นเล่า บรรยากาศก็ร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆ ไม้บรรทัดเลือดปีศาจหลอมจากกระดูกล้ำค่าของปีศาจเทพเจ้าบรรพกาล แม้จะเสียหาย แต่ปัจจุบันเป็นอาวุธระดับขุนนาง แต่มีโอกาสฟื้นคืน เมื่อคืนสู่สภาพเดิมจะมีอานุภาพท่วมท้นท้องฟ้า ชายชราท่านหนึ่งแนะนำ มันเป็นไม้บรรทัดสีแดงฉานแม้จะขาดหายไปชิ้นใหญ่ แต่ยังคงแดงฉานดุจเพชรสีเลือดกระจายพลังวิเศษอันยิ่งใหญ่ ข้าจะเอา พระยาหุ้นเทียนลุกขึ้นเขาอายุไม่เกิน 25 สูงใหญ่ กำยำเฝ้าระวังอยู่ชายแดนมาโดยตลอด เป็นบุคคลผู้กุมอำนาจมีอิทธิพลอย่างใหญ่หลวง เขาประมูลเช่นนี้น้อยคนจะกล้าหักหน้าแย่งชิงกับเขา เป็นไปตามคาดสุดท้ายไม้บรรทัดเลือดปีศาจก็ตกไปอยู่ในมือของเขา แม้ราคาจะน่าตกใจ เช่น เดิมถือว่าเป็นราคาสูงลิ่ว แต่ก็ยังอยู่ในขอบเขตที่ขุนนางท่านหนึ่งรับได้ ไม้บรรทัดเล่มนี้ถูกประเมินราคาต่ำ ให้ค่าสี่เล่มค่าจะช่วยชีวิตเจ้าหนึ่งครั้ง เจดีน้อยเอ่ยปากกระทันหัน สือห้าวชะงักงันไม้บรรทัดเลือดปีศาจเล่มนั้นมีมูลค่ามหาศาล แต่เขาโกรธกริ้วนักจะไปหาไม้บรรทัดแบบนี้สี่เล่มได้จากที่ใด ไม่ใช่ผักกาดขาวนะ อีกอย่างเพียงมองก็รู้ว่าพระยาหุ้นเทียนผู้นี้รับมือยาก ท่าทางบ่งบอกว่าใครหน้าไหนกล้ามาแย่งชิงก็จะสู้ให้ตายกันไปข้างหนึ่ง ครั้งนี้ทำได้เพียงปล่อยผ่านเท่านั้น การประมูลดำเนินต่อไปจุดที่ตื่นเต้นเร้าใจก็มาเยือนอีกครา ครั้งนี้เป็นเคล็ดวิชาล้ำค่า มันเป็นกระดองเต่าชิ้นหนึ่งด้านบนสลักอักษรมากมาย จนถี่ยิบ บันทึกยานวิเศษแห่งเผ่าพันธุ์เต่ายักษ์ สือห้าวตะลึงพรึงเพริดเคล็ดวิชาก็นำมาประมูลได้ด้วยหรือ นี่มันช่างน่าตะลึง ขณะเดียวกันเขาก็ฮึกเหิมขึ้นมา สิ่งที่เขาขาดก็คือยานวิเศษ ต้องประมูลเคล็ดวิชาล้ำค่าชนิดนี้มาครอบครองให้ได้ เมื่อครั้งที่เต่ายักษ์ถูกรุกรานในชายแดนตะวันตก ในหมู่พวกท่านทั้งหลายคงจะจดจำได้ดี สุดท้ายถูกผู้กล้าท่านหนึ่งสังหาร ทั้งยังได้เคล็ดวิชาล้ำค่าของมันมา ไม่ปล่อยให้มันทำลายตนเอง นี่เป็นทายาทอสูรตัวหนึ่งยิ่งใหญ่อย่างยิ่ง แม้จะไม่ใช่เลือดบริสุทธิ์ แต่ก็น่าตะลึงเช่นกัน เคยอาละวาดในชายแดนตะวันตก เพราะการล่ามันทำให้ขุนนางสองท่านเสียชีวิต ข้ายอมใช้ค่ายกลสังหารประมูลมันมา ข้าใช้น้ำพุเหลืองแลกเปลี่ยน ข้ายอมใช้เคล็ดวิชาล้ำค่าขั้นเดียวกันแลกเปลี่ยน เสียงบนเวทีเพิ่งเงียบลงด้านล่างก็เดือดพล่าน เริ่มทำการแข่งขันราคาทันที กระทั่งตอนนี้ยังไม่มีใครเอ่ยถึงแผ่นหยก สิ่งเหล่านั้นมันไม่เพียงพอจำต้องใช้วัตถุล้ำค่ามาแลกเปลี่ยน สือห้าวอ้าปากค้างมันยากเย็นเหลือเกิน แต่เขาต้องได้มันมาให้ได้จะพลาดเคล็ดวิชาล้ำค่าขั้นสุดยอด เช่นนี้ไปไม่ได้ เขาปรารถนาอย่างแรงกล้า ท่านทั้งหลายผู้อาวุโสท่านนี้ไม่ต้องการสิ่งอื่น เพียงต้องการหาตำรับยาหนึ่งอย่าง ล้างไขกระดูก บำรุงกระดูกให้แข็งแรง คงเลือดลมให้อยู่ในสภาพรุ่งเรือง ชายชราผู้ดำเนินการประมูลบนเวทีกล่าว ในอดีตผู้ใดสังหารเต่ายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่กันแน่ เป็นความลับมาตลอด และวันนี้คนคนนี้ปรากฏกายอีกครานำเคล็ดวิชาล้ำค่าเต่ายักษ์ออกมาแลกเปลี่ยน สิ่งที่ร้องขอเป็นตำรับยาผู้คนมีเหตุผลจะเชื่อว่านี่เป็นบุคคลที่ชราภาพมากแล้ว เดิมทีสือห้าวก่นด่าไปแล้วในถุงหยินหยางของเขามีของดีมากมาย แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่จะเปิดเผยได้ เช่นน้ำทิพย์เป็นต้น ตอนนี้ได้ยินเงื่อนไขนี้ เขาก็เริ่มครุ่นคิดขึ้นมา ทันใดนั้นเขานึกถึงตำรับยาที่ตกทอดมาจากบรรพชนแห่งหมู่บ้านหินผา ล้วนเป็นไปตามเงื่อนไข ตำรับยาเหล่านั้นเขาเห็นแก่ตาตนเองในภายหลัง สมุนไพรที่ต้องใช้หน้าตะลึงเป็นอย่างมาก เออาก็ยาวิเศษแม้กระทั่งว่าต้องใช้ยาครอบจักรวาลเป็นยาหลัก ท่านผู้เฒ่าเคยบ่มเพาะเอ็นและกระดูกให้กับเด็กๆมาก่อน ใช้ตำรับยาเหล่านั้น แต่ล้วนใช้สมุนไพรโบราณทดแทน สือห้าวใช้ท่าทีอย่างเชิงผู้กล้าลึกลับคนนั้นเลือกตำรับยาของเขา แน่นอนว่าสิ่งที่สือห้าวส่งออกไปเป็นเพียงชื่อยาและบอกกล่าวว่ามันมีสรรพคุณเช่นใดเท่านั้น อีกฝ่ายปลาบปลื้มนักเมื่อเอาตำรับยาของจริงที่เขาเขียนไปแล้ว ก็ทำการแลกเปลี่ยนทันที ทุกสิ่งล้วนทำเป็นการส่วนตัวรักษาความลับของกันและกัน และร้านประมูลก็ยังละเมิดกฎ ส่งกระดองเต่ามาให้เขาอย่างลับๆ สือห้าวศึกษาอย่างตั้งใจผ่านไปชั่วครู่ในตาก็มีลำแสงเจิดจ้าส่องออกมาสองเส้น ตกใจระคนปลื้มปิตินี่เป็นเคล็ดวิชาล้ำค่าที่ยิ่งใหญ่ตามที่คาดไว้ เขาต้องการมันอย่างมาก เคล็ดวิชาล้ำค่าเต่ายักษ์เน้นการปกป้อง สามารถป้องกันตัวได้มีพลังที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง สือห้าวให้หญิงสาวทั้งสองออกไป จากนั้นหลับตาแล้วทำการอย่างรู้ทันทีทันใด เพียงชั่วประเดี๋ยวร่างกายของเขาก็มีลำแสงสีทอง ผิวหนังแข็งทนทานใช้นิ้วเคาะลงไปก็เกิดเสียงดังตึงตัง นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเขาก็อย่างรู้จุดสำคัญมากมายอย่างถ่องแท้ เป็นเพราะหลังกลับมาจากโพ้นทะเลทำให้ประสาทสัมผัสของเขาดีเยี่ยม เมื่ออย่างรู้จิตจะว่างเปล่ามากขึ้น และเข้าสู่สมาธิได้อย่างรวดเร็ว ว้าวข้าได้อาสนะชิ้นหนึ่งมาจากรังคุณเผิง สารจากกิ่งของไม้คุณ รอออกจากที่นี่แล้วจะอาศัยมันไปทำการอย่างรู้ เชื่อว่าคงจะครอบครองยานวิเศษชนิดนี้ได้ในเร็ววัน สือห้าวแช่มชื่นยิ่งนัก แต่ก็ไม่ประมาทเลินเล่อ เขาเพียงทดลองเล็กๆน้อยๆเท่านั้นก็หยุดลงไม่ดำเนินการต่อไป ข้าได้มาแม้กระทั่งเคล็ดวิชาประจำสำนัก ช่างทำให้คาดหวังเสียจริง สือห้าวตื่นเต้นยิ่งขึ้นรอคอยให้มีของที่ดีกว่าปรากฏขึ้น